โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 370 นะครับผมก็เป็น ID เมื่อวานที่ stream ไปนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ID นี้นะ โอเคเริ่มที่พลังนะครับ พลัง 11 ล้านหรือ98 อันดับลานประลอง 249 ครับ อันดับพลัง 202 ผ่านด่าน 245 ตัวละครสุดแกร่ง 201 กิลอันดับที่ 6 ครับผม ตัวละครระดับ SSR นะครับ เกโลเกโล ยุงนะครับผม บาคุซัน โซนิก ราชาทะเลลึก พริพริสเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก เมลซากาด เกลูกระซุป วัคซีนแมว ปิดท้ายด้วยหน้ากากหวานร่าง 2 ครับผม ตัว buff ความเร็วของเรานะครับ ของดองก็มีตัวดำ 21 ใบ ตัวเฉพาะ 75 ใบ ก็ยังมีเลือกอาวุธได้อยู่นะครับ ต่อไปเป็นยุงนะครับ ยุง 5 ดาวนะครับ ก็เพิ่มการไล่ตีไปนะครับไอเทม 2 ตา 5 นะครับ เป็นเซตโจมตีล้วนๆแล้วก็มีความเร็วนะครับผม เกโลเกโลเป็น HP ไอเทม 2 ตา 3 แทงท็อปมาสเตอร์ ไอเทม 3 ตา 4 นะครับ เป็นเซต HP ความเร็ว 1 ชิ้น หน้ากากหวานความเร็วล้วนเลยนะครับ ไอเทม 2 ตา 5 นะ โซนิกร่าง 1 ไอเทม 2 ตาไม่ได้อัพนะครับ ฟุบุกิ 7 ดาว ไอเทม 3 ตา 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆของเรา มี costume อะไรวะ อะไรป่ะ ไม่น่ามีนะ ไม่มีครับผมมา เดี๋ยวเราจะไปดวลกับอันดับละกันนะครับ โอเค สู้กับอันดับที่ต่ำกว่าเรา 2 อันดับ โอ้โห เราจะสู้ไหวไหมเนี่ย ทัตสึมากิด้วย ลองดูแล้วกัน ผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเราเป็นคอเกโลเกโลนะครับ เดี๋ยวเราเอาด้วงลงเหรอ อ๋อ เอาด้วงลง โอเค เลื่อนหินทำลายฟ้า ทัตสึมากิ โดนสะท้อนไปหรือเปล่า โอ้โห คอปู่บอมนะครับผม ยุงจู่โจมพริบตาไป ลืมไปเลยว่าเราใช้คอเกโลเกโลนะครับ ไม่ได้ใช้คอบอม เอาโซนิกเข้าทีมเฉยเลยนะ หน้ากากหวานบทเพลงใจเกเรครับผม buff ความเร็วนะ แล้วก็ไปครับผม แทงท็อปมาสเตอร์ แทงท็อปโอบและฟัดเหวี่ยงครับ โอเค โล่ของจีนัทแตก หมัดฮุกอาชูราครับผมด้วง ฮิวเลือดให้ตัวเองเหรอ คือฮิวเลือดให้ตัวเองแบบนี้เหรอ ฟุบุกิตีธรรมดา เฮ้ยผมว่าย้ายตำแหน่งดีกว่านะ จู่โจมพริบตาครับผมยุง โอ้โห ยุงเราตายเลย โอ้โห น่าจะไม่รอดนะเนี่ย กดข้ามไปได้ปะ แพ้ไปนะครับ แต่ลองแก้มือหน่อย โอเค ขอแก้มือ เราน่าจะเอาแบบนี้มากกว่านะครับ ลองดู แก้มือกับคนเดิมแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าคอเราก็เป็นคอเกโลเกโลนะครับโอเคมา แก้มือใหม่หน่อยนะครับผมทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม speed เยอะมาก โดนคำสาปไป6ตัวดีนะเราเป็นคอเกโลเกโล โอเคยุงจู่โจมพริบตาครับผม เรียบร้อยครับผมบอลทอง หน้ากากหวานครับบทเพลงใจเกเรของเขา ตัดเลือดไป1ตัวครับผมฟุบุกิไปพายุนรกครับผมฟุบุกิ ได้เลือดกลับมานิดนิดหน่อยหน่อยๆนะโอเคแทงท็อปโอบลัดฟัดเหวี่ยงครับผม เจนัทโลแตกแล้วเกือบตายแต่ไม่ยอมตายนะยุ่งจู่โจมพริบตาใส่ด้วง โดนสะท้อนไปนะตายครับผมเจนัท เกโลเกโลสั่งให้ใครตีสั่งให้ยุงตีครับผม โอ้โหฟูบุกิทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ตายไปเลยนะ วัคซีนตีธรรมดาโอเคโดนคำสาปไป ด้วงต่อย ด้วงรับ damage ไม่ไหวตายไปเหมือนกัน ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งเอายุงยืนตรงกลางล่ะ เราเปลี่ยนตำแหน่งเอายุงยืนตรงกลางดีป่ะ <coughs> ลองดูลองดู แล้วยุงจะเก็บวัคซีนได้ปะเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ก็ต้องลองแหละใช่ป่ะ ถ้า speed เยอะก็น่าจะเอา แบบนี้อ่ะ แบบนี้นะครับผมลองดูละกัน แก้มืออีกรอบรอบสุดท้ายมา ถ้าจัดการวัคซีนไปได้ก็ถือว่าสวยงามไประดับหนึ่งเลยนะครับแต่ประเด็นคือจะจัดการได้หรือเปล่านี่แหละ ลองสู้ดู เลื่อนหินทำลายฟ้าขอโดนคำสาปไปสัก 3-4 ตัวพอป่ะ โอ้โหเล่นเลยครับผม6ตัว ยุงจู่โจมพริบตาครับผม ชึบวัคซีนไม่ยอมตายไม่เป็นไรครับผมหน้ากากหวานบทเพลงใจเกเรไป ตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดโอเค ไปครับผมฟุบุกิพายุนรกครับ เป็นไงวัคซีนยังไม่ยอมตายนะแต่ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตัวปัญหาอย่างวัคซีนก็ตายไปแล้วนะ คราวนี้เรามาลองสู้กันว่าจะเป็นยังไงยุงจู่โจมพริบตา ตัวสะท้อนไปนะครับผมโรแตกกันระนาวเลย บอลทองอาติมาตัวสะท้อนไปนะ สะท้อนจนโล่แตกนะครับเกโลเกโลสั่งให้ยุงตีทัตสึมากิ โอเคทัตสึมากิไม่ตาย แต่ด้วงตายทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายไปเลยครับผมเข้าสู่รอบที่2ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ยุงไล่ตีใครโอ้โหแล้วยุงก็จู่โจมพริบตาใส่ยุงอ่ะไม่น่ารอดนะเนี่ย โดนคำสาปไปแล้วก็ยุงจู่โจมพริบตาไปครับ เรียบร้อยครับผมเจนัท หน้ากากหวานบทเพลงใจเกเรโอ้โหไม่ไหวอ่ะต้องยอมเขาเลย ดูจากลักษณะแล้วนะแล้วก็ยุงจู่โจมพริบตาไปคอแล้วก็หมดก่อน โอเคไม่น่าไหวนะครับก็สุดฝีมือละอ่ะโอเคก็ได้ประมาณนี้เปลี่ยนตำแหน่งยุงไว้ข้างหน้าก็โอ้โห มันก็มีลุ้นแหละแต่ก็โอกาสแพ้เยอะกว่า อีเอาดิคอเด็กอ่ะคอเด็กมาเอ้ยไม่ใช่คอปู่บอมจักรพรรดิเด็กแต่พลังน้อยนิดนะครับผมมาพลังห่างกับเราพอสมควรเลยลองสู้ดูก็ได้ ยุงจู่โจมพริบตาใส่ทัตสึมากิไปก่อน โอเคไม่รอดนะครับผมทัตสึมากิหน้ากากหวานครับบทเพลงใจเกเร บัฟความเร็วนิดนิดหน่อยหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกก็เยอะอยู่แหละ โอเคพายุนรกครับผมฟุบุกิ เป็นไงไม่มีตัวไหนโล่แตกเลยแทงท็อปโอบรัดฟัดเหวี่ยงครับ โอ้โหหน้ากากหวานกับบอลทองโล่แตกอัศวินสุนัขออกรบครับผมจักรพรรดิเด็ก ตีใคร ตีแทงท็อปมาสเตอร์นะครับ เกโลกิโลสั่งให้ยุงตีครับผมเรียบร้อยครับผมบอลทองโดนคำสาปไปหน้ากากหวานแทบจะตายเลยนะครับตอนนี้ มันเหล็กวายุไซโคครับผมปู่บอม โอเคตีมาหน้ากากหวานอันตีใส่ยุงครับ เรียกได้ว่าเลือดปลอมยังไม่หายเลย บีดคิงตีโอเคเลือดปลอมหายละตอนนี้ก็เข้าเนื้อเน้นๆนะครับแต่ก็นิดเดียว รอบที่2ครับผมไปครับยุงจู่โจมพริบตารอบนี้ยุงมีไล่ตีนะครับ ไม่น่ารอดนะน่าจะจบที่รอบนี้นะครับหน้ากากหวานบทเพลงใจเกเรไป โอเคตัดเลือดแค่ปู่บอมเองเหรอฟุบุกิครับผมพายุนรก ไรตีหน้ากากหวานครับผมหน้ากากหวานไม่รอดครับเหลือแค่จักรพรรดิเด็กกับปู่บอมเท่านั้นแทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงไป โอ้โหหรือว่าจะรอดรอบนี้ อัศวินสุนัขออกรบครับผม ยังเหลือการโจมตีอีก2ตัวนะอย่างด้วงแล้วก็เกโลเกโลโอ้โห ติดไม่ย่อท้อแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมโดนสะท้อนจนติดไม่ย่อท้อด้วงตีอ่ะยุงไล่ตีชึบชับชึบชับเรียบร้อยครับผมโอ้โหก็จบภายในรอบที่2นะ โอเคอีกสักรอบแล้วกัน อันนี้คนใหม่ปะเนี่ยกาโร่เหรออ่ะอันนี้สู้ได้อยู่ refresh เกลวินเกโลกิโลฟูบุกิ SSR เอาดิมาแพ้ก็แพ้นะ แพ้ก็แพ้แค่นั้นแหละครับผม ลองสู้ดูขำๆนะ โอเคเกลวินถ้า speed ไม่เยอะพอก็น่าจะตาย แต่ speed เขาเยอะ อย่าตันยุง โอ้โหดันตันยุง โอกาส2ใน4ที่จะ stun ยุงเรานะครับผมโอ้โหหน้ากากหวานไปครับบทเพลงใจเกเร เสียดายอ่ะดันมาตันยุงเราซะได้ไม่งั้นเกลวินได้ตายตัวปัญหาตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคพายุนรกครับผมฟุบุกิ พายุนรกทีนี่ค้างไปเลยหายไปทั้งทีมไม่ใช่นะครับค้างเฉยๆพายุข้าง โอ้โหฟุบุกิร่าง1กับร่าง2นะครับบีสคิงอันติ ฟูบุกิเราโดนเล่นแล้วนะเนี่ย เกโลเกโลคิวบิกพังทลายไป โอเคตัดเลือดไปกี่เปอร์เซ็นต์ 20% ป่ะ จู่โจมพริบตาครับผมขอให้อย่าตายแล้วก็โดนสะท้อน ตายครับผมไม่โดนสะท้อนเลย ต่อไปยุงเราก็ไม่รอดนะเนี่ย เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งเอายุงมาไว้ข้างหน้าละ แต่น่าจะแพ้ไปป่ะ โอเคแพ้ไปนะครับต้องเอายุงมาไว้ข้างหน้านะ ก็ต้องยอมเข้าไปหน่อยแล้วกัน แลกเสร็จแทง top master อะไรได้ป่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยลืมไปเลยนะครับว่าเราต้องตีบอสด้วย เราก็เป็นคอเกโลกิโลในการตีบอสเขาตีตัวอะไรกันเกียริวเหรอ โอเคจัดทีมเต็มก่อนเกโลกิโลคอเวล4ยุงยืนแทงน่าจะยากหน่อยนะ เอาหน้ากากหวานไปอ่ะ1ตัวละตัวรับ damage โอ้โห นี่หน้ากากหวานร่างแรกไป ตัวบทขยี้ต้องเอาโซนิกลงนะครับผม โอเคทีมหลักก็น่าจะประมาณนี้นะ ด้วงเราจะยืนไหวปะ เอาไรเดอร์ไปดีปะจะได้มีไม่ยอดท้ออะไรแบบนี้บ้างอ่ะโอเคมาลองสู้ดูแล้วกันนะครับ พลังจิตขึ้นหินครับผม ต้องบอกว่าแรงไปไหม โอเคจู่โจมพริบตาครับผมยุง damage 10 ล้านนะครับยังไม่ได้ boost damage อะไรเท่าไหร่นะ โอเคหน้ากากหวาน ulti 2 ล้านนะครับผมเกโลกิโลสั่งให้ยุงตีนะ โอเค3 ล้าน 5ไรเดอร์ buff ความเร็วให้ยุงนะ แล้วก็ติดบทคดีตอนนี้ก็เต็มตัว boost damage สุดนะครับเข้าสู่รอบที่2ครับผม โอเคมายุงจู่โจมพริบตาจะทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ13 ล้านนะครับผมเดี๋ยวกดข้ามไปเลย โอเคกดข้ามได้อยู่นะครับ โอ้โหยุงค้างเลยยุงกำลังไล่โจมตีเลยนะครับ โอเค damage ที่ทำได้คือไอ้300 ล้านเลยเหรอ เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะก็ พลัง11 ล้านนะครับตีกิโลได้300 ล้าน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับตัวละครพิเศษก็มี4ตัวนะ ใช่มีประมาณ4ตัวนะครับฟูบุกิอาวุธ3ดาวแทงท็อปอาวุธ3ดาวด้วยตัวเฉพาะมีนะครับผมราคา350 บาทพลัง11 ล้านราคา350 บาทคอก็เป็นคอเกโลกิโลด้วยก็เป็นคออันดับ2ตอนนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
8 8.